คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติเอกฉันท์ชี้มูลความผิดนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภากรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวโดยมิชอบและมีมติให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งซึ่งปปช.จะสรุปเรื่องส่งให้วุฒิสภาถอดถอนต่อไป สำหรับกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอให้สอบพยานเพิ่มสิบเอ็ดปากในคดีทุจริตโครงการจำนำข้าวนั้นปปช.มีมติให้สอบเพิ่มเพียงสามคนคือนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายยันยงพงษ์ราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ส่วนการขอเวลาทำคำชี้แจงข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกภายในสามสิบวันปปช.พิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงแล้วสามารถยื่นเอกสารเพิ่มเติมได้อีกเรื่อยๆจนกว่าที่จะมีคำวินิจฉัยออกมา นายมงคลเตชะกัมพุรองอธิบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุแปดคลัสเตอร์งานวิจัยเกิดขึ้นโดยได้ตระหนักถึงปัญหาของประเทศและโลกที่กำลังจะเผชิญในอนาคตเช่นด้านพลังงานที่ปัจจุบันความต้องการด้านทรัพยากรที่ยังคงไม่เพียงพอต่อการใช้งานหรือในด้านของผู้สูงอายุที่มีปริมาณเพิ่มขึ้น อีกทั้งปัญหาอื่นที่ทำให้เกิดกลุ่มงานวิจัยทั้งแปดคลัสเตอร์ด้านนายอมรเพชรสมคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยระบุเพิ่มว่างานวิจัยทั้งแปดคลัสเตอร์นั้นประกอบไปด้วยด้านสุขภาพพลังงานวัสดุขั้นสูงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผู้สูงอายุอาหารและน้ำความมั่นคงของมนุษย์และในส่วนที่เพิ่มเข้ามาคือด้านอาเซียนศึกษาโดยทั้งแปดคลัสเตอร์นั้นได้สนับสนุนงานวิจัยและงานด้านวิชาการเพื่อมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติต่อไป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาว่ากรณีที่นายออสการ์ออเตกาเอนันเดสชาวอเมริกันวัย ยี่สิบสาม ปีเดินทางจากรัฐไอดาโฮระยะทางกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตรเพื่อมายังกรุงวอชิงตันในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อยิงปืนไรเฟิลอย่างน้อย แปด นัดเข้าใส่ทำเนียบขาวแต่โชคดีที่ขณะนั้นนายโอบามาและครอบครัวไม่ได้อยู่ในทำเนียบขาวจึงไม่มีใครเป็นอันตราย นายออเตกาเอนันเดสถูกจับกุมได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งใกล้กับเมืองอินเดียนารัฐเพนซิลเวเนียหลังจากก่อเหตุได้เพียงไม่ถึงสัปดาห์และถูกตั้งข้อกล่าวหาในการก่อการร้ายศาลจึงมีคำพิพากษาลงโทษให้จำคุก ยี่สิบห้า ปีนอกจากนี้ต้องจ่ายเงินค่าปรับอีกราว สาม ล้านบาทเพื่อเป็นการชดใช้ค่าเสียหายที่ทำเนียบขาวทั้งนี้นายออเตกาเอนันเดสอ้างว่านายโอบามาผู้นำสหรัฐเป็นปีศาจและพวกต่อต้านพระคริสต์เขาจึงได้รับคำสั่งจากพระเจ้าให้มาสังหารนายโอบามา